ก็สวัสดีนะคะ วันนี้ก็มาพบกับช่องของนาคนะคะ วันนี้นะคะนาคก็เอาสินค้าอีกหนึ่ง อ่าสินค้านะคะที่ขายดีที่สุดในร้านนาคนะคะเนาะเดี๋ยวอ่ามารับชมกันเลยนะคะว่าสินค้าที่นาคจะเอาให้ดูเนี่ยคือเป็นสินค้าชิ้นไหนนะคะเนี่ยค่ะ ก็สวัสดีนะคะมาพบกับนาคนะคะ วันนี้นะคะนาคก็เอาสินค้าที่ร้านนะคะ คือมานำเสนอนะคะ คือวันนี้นะคะที่อ่า นาคเอาสินค้ามานำเสนอเนี่ย คือสินค้าชิ้นนี้นะคะ จะเป็นสินค้าที่แบบว่าที่ร้านนาคนะคะ คือต้องมีอยู่ตลอดแล้วห้ามขาดที่ร้านเลยนะคะเนาะ เพราะว่า สินค้าชิ้นนี้นะคะ ที่นาคจะนำเสนอเนี่ยคือใครๆก็รู้จักนะคะ เพราะว่ามันเป็นของเป็นของที่แบบว่ามา คือทุกภาคนะคะ ทุกภาคก็คือต้องต้องใช้นะคะ แล้วก็ น่าคิดว่า เพื่อนๆพี่ๆพี่ป้าน้าอาก็ต้องรู้จักนะคะว่า <laughs> สินค้าที่นาคจะเอามานำเสนอวันนี้ก็คือเป็นเป็นเป็นสินค้าชิ้นนี้นะคะนี่ค่ะ เป็นสินค้าชิ้นนี้ แล้วสินค้าชิ้นนี้นะคะนาคคิดว่า พี่ป้าน้าอาเพื่อนๆพี่ๆก็ต้องรู้จักนะคะ เพราะว่า มันเป็นอ่าเป็นกระติบข้าวนะคะ เป็นเป็นกระติบข้าวนะคะ แต่ไม่ใช่ไม้ไผ่สานนะคะ แต่ไม่ใช่ไม้ไผ่สานนะคะ ไม้นี้คือมันจะเป็นค่านะคะ มันจะไม่เหมือนมันจะไม่เหมือนกับ อ่ามันจะไม่เหมือนกับไม้ไผ่นะคะ ไม่เหมือนแบบไหนนะคะ เดี๋ยวน่าจะอธิบายให้ฟังนะคะ คำว่าค่า ค่า จะไม่เหมือนไม้ไผ่ เพราะว่า ค่าเนี่ยเขาจะเป็นต้นนะคะ จะเป็นต้น จะเป็นต้นประมาณเท่า เท่านิ้วก้อยของหน้านี่แหละค่ะ จะเป็นต้นสูงๆ แล้วต้นค่าเนี่ยจะอยู่กับน้ำแบบแฉะแฉะแต่ไม่ได้แฉะมากนะคะ จะอยู่น้ำแฉะแฉะแต่ไม่ได้แฉะมาก ความสูงของเขาอยู่ประมาณเมตรถึงเมตรยี่สิบ เมตรถึงเมตรยี่สิบนะคะ อันนี้คือต้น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 ค่าเนาะ นะคะ เดี๋ยวนาคจะให้ดู คือต้นค่าเนี่ย เนี่ยค่ะ อันนี้จะเป็นกระติบ เนี่ยค่ะ จะไม่เหมือนไม้ไผ่นะคะ เพื่อนๆนี่พี่พี่ป้านะอาดูนะ ตัวนี้นะคะ ตัวนี้คือจะเก็บความร้อนดี แล้วคือใช้ได้นาน แล้วก็คือใช้ได้ทน แล้วก็ราคาราคาของเขานะคะ ก็คือจะแตกต่างกับไม้ไผ่นะคะ ราคาของเขาจะแตกต่างกับไม้ไผ่ เนี่ยค่ะ แล้วดูตีนของเขานะคะ อันนี้เขาเรียกว่าตีนนะคะ อันนี้นาก็ไม่ได้พูดหยาบนะ แต่ภาษาที่แบบว่าจะต้องอ่าพูดเนี่ยคือตรงนี้เขาเรียกว่าตีนตีนกระติบนะคะ ตีนกระติบข้าว ตรงนี้นะคะเนี่ยค่ะ ดูสังเกตนะคะ มันจะ อีกรุ่นหนึ่งของนาคมันก็หมดเนาะ ถ้าไม่หมดเดี๋ยวนาคจะมาเปรียบเทียบให้ดูนะคะ คือตรงนี้ของเขาคือมันจะแข็งแรงนะคะ เนี่ย ถ้าคนที่เขาเคยใช้นะคะ เขาจะรู้เลย คำว่ากระติบข้า กับกระติบไม้ไผ่ไม่เหมือนกันนะคะ อันนี้คือจะเป็นฝาของเขานะคะ อันนี้คือจะเป็นฝา นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นเบอร์ที่แบบว่าขายง่ายๆนะคะ แล้วก็คือ เป็นเบอร์ที่แบบว่า อ่า คือไม่ใหญ่มากอะ่ะ เป็นเบอร์แบบกลางๆ อันนี้นะคะพูดถึงว่าถ้าจุได้นะคะ ก็จะจุข้าวอยู่ประมาณ อันนี้น่าจะได้ประมาณสองโลนะคะ นาคเราไปลองใส่ที่บ้านดูอยู่ นาคเก็บไว้อยู่นะคะ ใบหนึ่งอยู่ที่บ้าน เพราะว่าค่าเนี่ยคือมันจะหายากนะคะ เพราะว่านอกจากที่ว่าเราสั่ง แต่เนี้ยคือนาคสั่งมาจนไม่รู้จะสั่งไงนะคะ สั่งมานานแล้วแต่เพิ่งได้มานะคะ แต่ก็เหลือไม่เยอะนะคะเนาะ ถ้าเป็นกระติบข้าวตัวนี้นะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ คืองานงานของเขานะคะ งานของเขาจะละเอียดนะคะ งานของเขาจะละเอียด แล้วก็เป็นงานที่แบบว่าเป็นงานฝีมือนะคะ แล้วกระติบข้าวเนี่ยคือเขาเก็บความร้อนได้ดีนะคะ คือเขาเก็บความร้อนได้ดี เนี่ยค่ะดู คือความร้อนของข้าวอ่ะเวลาเราใส่ในเนี้ยคือคือความร้อนของเขาคือมันจะเก็บดี แล้วร้อนนานนะคะ จะเก็บดีแล้วร้อนนาน แล้วฝาของเขานะคะ ดูนะคะ เดี๋ยวนาคจะให้ดู เนี่ยค่ะ ดูฝาของเขานะคะ คือมันจะเป็นงานฝีมือนะคะ นาคบอกไว้ก่อนนะคะ คือมันจะเป็นงานฝีมือ แล้วราคานะคะ ราคา ก็แพง ก็แพงกว่าไม้ไผ่นะคะ ก็แพงกว่าไม้ไผ่ เพราะว่าค่าเนี่ยคือมันจะสานยากกว่าไม้ไผ่นะคะ อันนี้นาคบอกไว้ก่อนนะคะเนาะ เพราะว่าจากที่นาคสอบถามคนทำนะคะ จากที่นาคสอบถามคนแก่นะคะ ที่ว่าท่านท่านสานนี้นะคะ ท่านก็บอกว่ามันสานยากกว่าไม้ไผ่ อันนี้นาคไม่แน่ใจนะคะว่าเขาเรียกกี่นิ้ว แต่นาคจะนึ่งข้าว นึ่งข้าวนะคะ แล้วนาคลองใส่ดูนะคะ ประมาณสองโล ประมาณสองโลนะคะ เป็นกระติบข้าว ค่ะ เป็นกระติบข้าว เป็นกระติบข้าวข่านะคะเนาะเป็นกระติบข้าวของข่า ใช้ข่าสานนะคะ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม้ไผ่นะคะเนาะ ถ้าเป็นถ้าเป็นไม้ไผ่นะคะ มันก็จะเป็นอีกเนื้อหนึ่ง อันนี้เขาก็จะมีสายคล้องมาให้เราอย่างนี้เลยนะคะ เวลาเราปิดก็อย่างนี้ เนี่ยค่ะ นี่ค่ะ จะเป็นกระติบข้าวเหนียวที่แบบว่า สินค้าที่ขาดไม่ได้เลยอยู่ในร้านนะคะ สินค้าชิ้นนี้ นี่ค่ะ คือยังไงก็ต้องมีติดร้านนะคะ เพราะว่าอันนี้เป็นสินค้าอันดับแบบต้นๆเลยที่ว่าน่าขายดีที่สุด นี่ค่ะ แต่นาคจะขอลงคลิปแยกนะคะ คืออ่ากระติบข้าวข่ากับกระติบข้าวไม้ไผ่ แต่นาคจะแยกคลิปกันลงนะคะเนาะเพราะว่าคือมันไม่เหมือนกันนะคะ มันไม่เหมือนกัน กระติบข้าวข่ากับกระติบข้าวไม้ไผ่เนี่ยคือยังไงก็ไม่เหมือนกัน เพราะว่ากระติบข้าวข่าเนี่ยคือราคานะคะนาคบอกไว้ก่อนนะ ราคาของเขาคือส่งมาคือมันจะแพงกว่านะคะ ราคาคือจะแพงกว่า ราคาจะแพงกว่าไม้ไผ่ ใช่ เพราะฉะนั้นแล้วคือ ถ้าคนที่เขาเคยใช้นะคะ ราคาน่ะคือเขาไม่เกี่ยง เพราะว่าหนึ่งคือใช้ได้นาน สองก็คือความทนทาน แล้วเก็บความร้อนได้ดี อันเนี้ย น่าเก็บไปอยู่ใบหนึ่ง อันนี้ก็เป็นกระติบข้าวนะคะ นะคะ เดี๋ยว เดี๋ยวนาคจะซูมซูมกล้องลงมาให้ดูใกล้ๆนะคะ นาคจะซูมกล้องมาให้ดูใกล้ๆนะคะเนาะเดี๋ยวเพื่อนๆพี่ๆดูนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวนาคออกไป ออกไปยกกล้องมาแล้วก็เดี๋ยวจะซูมให้ดูใกล้ๆนะคะ ว่าความใหญ่ของเขาคือมันใหญ่แบบไหนเนี่ยค่ะ เดี๋ยวนาคจะแกะให้ดูก่อน นี่ค่ะ เดี๋ยวมาดูใกล้ๆ นี่ค่ะ อันนี้เป็นกระติบข้าวข่านะคะ เป็นกระติบข้าวข่านี่ค่ะ นี่ค่ะ คืองานของเขาจะประมาณนี้นะคะ แล้วอันนี้คือตีนของเขานะคะ นี่ อันนี้คือตีน อันนี้คือตีนนะคะ อันนี้นะคะ เดี๋ยวนะ อันนี้น่าจะเรียกเบอร์กลางนะคะ แต่ แต่ถ้าว่าอื่นๆน่ะเขาจะเรียกแบบไหนอันนั้นเดี๋ยวนะคะ เดี๋ยว ตลับเมตรอยู่ไหน คือน่าจะเรียกว่าเบอร์กลางอ่ะน่าจะไม่ค่อยได้น่าจะไม่ค่อยได้ดูเบอร์นะคะน่าจะเรียกว่าเบอร์กลางอันนี้ความจุนะคะนาคเคยเอาไปนึ่งแล้วนะคะแล้วนาคก็ใส่ข้าวดูแล้วอันนี้จะได้อยู่ประมาณสองโลนะคะ ถ้าอัดเต็มที่เลยอ่ะประมาณสองโลกว่าๆนี่ค่ะ นี่ค่ะ กระติบข้าวค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะเป็นสินค้าอันดับต้นๆเลยนะคะที่นาค ขายดีแล้วก็ อ่าขาดไม่ได้เลยอยู่ที่ร้านคือ คือจะไม่มีค่าก็ต้องมีไม้ไผ่นะคะคือเอาไว้ให้ลูกค้าเลือกนะคะเนาะเพราะว่าอ่าที่ร้านหน้าคือมันจะมีหลายแบบนะคะเนาะอันนี้ก็คือเป็นสินค้าแบบอันดับต้นๆนะคะเดี๋ยวหน้าจะปิดให้ดูนะคะ เดี๋ยวหน้าจะปิดฝาให้ดูนะคะเนี่ยค่ะคือมันก็ต้องปิดฝาแล้วก็หิ้วลักษณะอย่างนี้นะคะเนี่ยค่ะ นี่ค่ะถ้ายังไงนะคะคลิปนี้เนาะหน้าก็มานำเสนอกระติบข้าวนะคะหรือกล่องข้าวเหนียวอีสานบ้านเฮานะคะเนาะถ้ายังไงคลิปนี้นะคะนาคก็สวัสดีเช้าวันเสาร์นะคะเนาะเช้าวันเสาร์นะคะถ้ายังไงนะคะคลิปนี้นาคก็ อ่าขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะก็สวัสดีนะคะ